มาครับพี่น้องมื้อนี้กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องมื้อนี้มา ผัดกะเพราส้มหมูครับพี่น้องอ่ะใส่ชูรสเข้าไปครับพี่น้อง ใส่เข้าไปใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าแต่เกิดมาก็บ่เคย ผัดจักเทื่อกะเพราส้มหมูครับพี่น้องมา นี่แหละมาทดลองครับพี่น้องจักสิกินได้หรือบ่บ่รู้นี่ ไข่ต้มครับพี่น้องต้มหกไปกินไปแล้วใบกะเพราไข่ดาวครับพี่น้องปื๊ด นี่ใบกะเพราครับพี่น้อง แต่เกิดมาก็ยังบ่ทันเคยผัดจักเทื่อเด้อส้มหมู ผัดกะเพราส้มหมูนี่แหละเทื่อเดียวนี่แหละเทื่อแรกครับพี่น้อง คิดหยังบ่ออกก็จัดไปเลยครับพี่น้อง ยองเลย เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง อืม ส้มหมูช่วงนี้กำลังเปรี้ยวอื้อเบิ่งกลิ่นครับพี่น้อง กลิ่นเปรี้ยวๆออกมาเลยครับพี่น้อง ถนัดเลยกลิ่นเปรี้ยวออกเลยครับพี่น้อง กินส้มเอ้าใส่ใบกะเพรา ใส่เข้าไปครับพี่น้องใบกะเพรา โยนลงไปครับพี่น้อง คนคนคนโคเลโคเลโคเล ให้มันเข้ากันครับพี่น้องโคเลโคเลโคเลเข้าไปครับพี่น้องเอ้า โคเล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 นี่ นี่แหละสูตรนี่สูตรเดียวครับพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดแต่เกิดมาบ่เคยเฮ็ดบ่รู้ว่ามีคนเคยเฮ็ดหรือบ่เมนูนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็มาทดลองเฮ็ดนี่แหละครับพี่น้องบ่รู้ นี่ไข่ต้มเรานี่ ไข่ดาวเราครับพี่น้องนี่ อ่ะมาเราสิลงมือกินครับพี่น้องบ่เว้าหลายนี่ นะ กินไป กิน ใบกะเพราแหน่แล้วก็กินเปรี้ยวๆแหน่ครับพี่น้องมามาทดลองเลยครับพี่น้องนี่ ตักข้าวยัดใส่ครับพี่น้องปื๊ด กะไข่ดาวอีกครับพี่น้องจักไข่ดาวแหน่จักหน่อยครับพี่น้องนี่ ไข่ดาวส่วนใส่ครับพี่น้อง ตอนส้มหมูยังบ่ทันกินกินมันส้มแรงว่าสิท้องเสียอยู่บ่น้อเอ้า ตอกไข่ก่อนจักบาดครับพี่น้องนี่ ปอกไข่ต้มกินนะ เดี๋ยวสิเอาไข่มาตั้งโชว์อีกสิว่าบ่แม่นต้มเนาะ ที่แท้เราต้มเรียบร้อยแล้วไข่แล้วก็กินไปแล้วหน่วยหนึ่งเนาะเหลือห้าหน่วย นี่ก็กินอีกหน่วยหนึ่งก็เหลือสี่ครับพี่น้อง นี่ต้มเรียบร้อยแล้วกินนี่ยัดเข้าใส่ครับพี่น้องนี่ ส่วนเขาใส่ส้มหมูยังบ่ทันกินอยู่กะเพราส้มหมู อ่ะกินนี่ครับนี่ครับพี่น้องกินเข้าไป โอ้ยท้องเสียบ่ดอ ว่ากินไปแล้วนี่ จั่งใด เมนูนี่นี่เอ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องส้มหมูอีหลีเลยครับพี่น้องคั้นส้มเองนี่ส้มหมูนี่คั้นเองอย่างนี้ เฮ็ดเป็นหมูเป็นตอนเนาะบ่แม่นหมูเป็นหยังเนาะครับพี่น้อง คั้น แล้วก็ลองเอามาผัดกะเพราครับพี่น้อง สูตรนี้บ่มีไผเคยเฮ็ดเลยครับ ไม่ไม่ทำเหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนจะดิครับพี่น้อง <laughs> เออ กินเข้าไปรสส้มๆออกครับกินกะเพราออกไปเนาะน่าส่วนก็ใส่ครับพี่น้อง ตักไข่ดาวขึ้นมาอีกครับพี่น้อง ตักไข่ดาวขึ้นมาอีกนี่ จักเข้า นี่ข้าวจานหนึ่งเลยครับพี่น้องนี่กินถนัดครับพี่น้อง ข้าวจานหนึ่ง ไข่ดาวสองหน่วยไข่ต้มหกหน่วยครับพี่น้องกินได้สองเหลือสี่ครับพี่น้องมา กินยาวต่อไปครับพี่น้องรสชาติเนาะเอาบรรยายรสชาติเนี่ยอยากออกเปรี้ยวๆแหน่ เนาะ ส้มๆเปรี้ยวๆแล้วก็กินใบกะเพรามาตัดแล้วก็ผงชูรสเนาะเราบ่ได้ปรุงอิหยังเลยเนาะครับพี่น้องเนาะปรุงแต่ผงชูรสอย่างเดียวครับพี่น้องเพราะว่ามันส้มมันเค็มแล้ว ก็บ่ปรุงอิหยังปรุงใส่แต่นัวๆเนาะใส่หลายแซ่บหลายเนาะครับพี่น้องแต่ก็ยังส้มคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะไปแล้วครับพี่น้อง